วิธีสำนึกรู้คุณเพื่อการนอนหลับ สาเหตุหนึ่งที่ทำไมเราหลับยากจังในตอนกลางคืน ก็เพราะว่าเรามักจะมีความรู้สึกกระวนกระวายหรือ กังวลหรือว่าวางแผนเหล่านี้ คุณสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้หรือไม่ บางครั้งเรานอนอยู่บนเตียง พร้อมที่จะนอนหลับ แต่เราก็ ไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึง บางสิ่งได้ ความคิดต่างๆเข้าและออกจากจิตใจอย่างไม่หยุดยั้ง บางทีก็มีความคิดเหมือนกัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และถ้าเรานอนไม่หลับ มักจะมีความรู้สึกนี้ของความปั่นป่วนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งในการปฏิบัติที่เราอยากจะสำรวจในวันนี้ก็คือการปฏิบัติของความสำนึกรู้คุณ การฝึกสติในการชื่นชมสิ่งต่างๆในชีวิตของเรา หรือ สิ่งของต่างๆในโลกของเราที่นำมาซึ่งความรู้สึกของความยินดีและความสุข นี่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเราสงบได้ โดยเน้นที่ สิ่งที่ดีหรือความพอใจที่สามารถช่วย บอกร่างกายให้ผ่อนคลาย อ่อนตัวลงสำหรับตอนนี้ ค่ำนี้ทุกอย่างจะเรียบร้อย ในการเริ่มต้นการปฏิบัตินี้ ผมอยากจะเชิญให้คุณอยู่ในท่าที่คุณชอบและนำความคิดบางอย่างออกมา ความคิดที่คุณรู้สึกขอบคุณ สิ่งที่คุณชื่นชมอย่างแท้จริง บางทีอาจจะเป็นคนในชีวิตของคุณ บางทีอาจจะเป็นเพราะอากาศวันนี้ หรือสัตว์เลี้ยง หรือ สัตว์ที่คุณรัก บางทีอาจจะเป็นความจริงที่ว่า คุณยังมีชีวิตอยู่ นำความตระหนักรู้ของเราไปสู่สิ่งเหล่านั้น ที่เรารู้สึกขอบคุณ สิ่งเล็กน้อยที่เราชื่นชม บางทีคุณอาจจะมีผ้าปูที่นอนนุ่มๆ อยู่บนเตียง บางทีคุณอาจจะอยู่ในห้องที่คุณ อยู่ตอนนี้ซึ่งเงียบสงบ บางทีคุณอาจจะชื่นชมที่คุณมีเวลานี้สำหรับตัวคุณเอง เพื่อพักผ่อนคลายเครียด เพื่อให้พบกับความสบายในช่วงเวลานี้ กับความรู้สึกของความซาบซึ้ง ความอบอุ่น ความปลอดภัย และความรู้สึกสบายในร่างกาย ชื่นชมทุกลมหายใจ ทั้งหายใจเข้าและหายใจออกแต่ละครั้ง ลมหายใจนี้ที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ ผ่อนคลายช่องท้องทุกลมหายใจ แต่ละลมหายใจที่สวยงาม รู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเวลานี้ ของความสะดวกและความปลอดภัย ขณะที่เราหายใจและผ่อนคลายร่างกาย รู้สึกสบายร่างกายของเรา รู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเวลานี้ ของความสบายและความเป็นอยู่ที่ดี ปล่อยวางความเคร่งครัด แล้วชักนำให้รู้สึกอบอุ่นกับความซาบซึ้งในความตระหนักรู้ ของลมหายใจและร่างกายของเรา แล้วคุณก็จะค่อยๆหลับไป หลับไป หลับไป